ก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายจนจะ พามาเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ จริงๆแล้วนะครับการเชื่อมต่อ Wi-Fi ก็เป็นวิธีเชื่อมที่ง่ายมากนะครับขอแค่รู้ ชื่อ Wi-Fi แล้วก็รู้รหัสผ่าน Wi-Fi แค่นั้น นะครับแต่ก็ยังมีเพื่อนสมาชิกหลายๆท่านนะครับที่ ส่งข้อความหานายช่างจนนะครับว่า ช่วยบอกวิธีเชื่อม Wi-Fi ได้ไหม นะครับการเชื่อม Wi-Fi นะครับ เป็นวิธีที่ง่ายมากนะครับถ้าใครที่เชื่อม Wi-Fi ไม่เป็นนะครับให้ลองทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วคุณจะสามารถเชื่อม Wi-Fi เองได้ง่ายๆที่บ้านเลยนะครับอันดับแรกนะครับถ้าเราจะเชื่อม Wi-Fi ให้เราไปที่การตั้งค่าครับ พอมาที่การตั้งค่าเสร็จปุ๊บนะครับมาที่คำว่าเครือข่ายและอินเทอร์เน็ตนะครับมาที่เครือข่ายและอินเทอร์เน็ตนะครับ เสร็จแล้วมันจะมี Wi-Fi เห็นไหมครับกดที่ Wi-Fi 1ครั้งนะครับ ถ้าของใครที่ปิด Wi-Fi ไว้นะครับ ปิดแบบนี้นะครับให้เราโยกสวิตช์นะครับให้เรามองไปที่สวิตช์ก่อน เราก็โยกสวิตช์เปิดไปได้เลยนะครับ พอโยกสวิตช์เปิดนะครับเครื่องจะทำการค้นหา Wi-Fi นะครับเครื่องจะทำการค้นหา Wi-Fi นะครับว่ามี Wi-Fi ไหนบ้าง นะครับที่อยู่ใกล้ๆเรานะครับ แล้วมือถือของเรารับได้ อันนี้เจอแล้วนะครับกดเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วให้ใส่รหัสผ่าน Wi-Fi นะครับถ้าเรากลัวลืมใช่ไหมครับถ้าเราพิมพ์รหัสผ่านแบบนี้นะครับ มันจะเป็นจุดๆเราจะมองไม่เห็นนะครับ ให้เราติ๊กตรงนี้นะครับแสดงรหัสผ่านตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับแล้วเราก็พิมพ์รหัสผ่านเข้าไป แบบนี้ เราก็จะมองเห็นรหัสผ่านเห็นไหมครับแล้วเราก็กดเชื่อมต่อ แค่นี้นะครับถ้าเราใส่รหัสผ่านถูกนะครับแล้วก็ชื่อ Wi-Fi ถูกนะครับ มันก็จะขึ้นเชื่อมต่อแล้วแบบนี้นะครับสัญญาณ Wi-Fi ของเราก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็จะสามารถเข้าใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ เดี๋ยวเราจะไปที่ YouTube นะครับ เห็นไหมครับเพียงเท่านี้เราก็จะสามารถ เข้าใช้งาน YouTube ได้เรียบร้อยแล้ว นะครับสำหรับใครที่เชื่อมต่อ Wi-Fi ไม่เป็น ก็ให้ลองทำตาม คลิปนี้ได้เลยนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับไม่มากก็น้อยถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนายช่างจนด้วยนะครับอย่าลืมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ